หนึ่งแม่เด่นให้ดีกว่าเอานี่นี่แม่เด่นให้ออลาเต้เป็นแมวที่ชอบกินไผ่เงินมากนะคะเอาแม่จะซื้อมาให้ไปลูกเป็นต่วเลยเนี่อ่ะของงันล่วงอยากกินล่วงสิคะเอาไปอ่อนๆน,นี่เฮะ

bên này là bên tấm này, ăn, mẹ hà bay ẩn ẩn thế này, ừ, bài đó.